ทุกคนดูสิครับ ฝูงปลาเยอะมากโอ้ยตายมหาศาลจริงๆค่ะทุกคนตรงเกาะกูดคาบาน่าตรงสะพานหินดำตรงนี้ค่ะ สะพานหาดหินดำทุกคนเนี่ยค่ะ หาดทรายขาวแต่หินดำเป็นตำนานตรงนั้นจะใสเป็นมรกตเลยทุกคนดูสิทุกคนจ๋าเกาะกูดคาบาน่า โอ้ยเห็นชัดไหมฮะกล้องนี้กล้องหลักนะฮะทุกคน ดูสิทุกคน ตื่นตาตื่นใจมาก ดูสิ สวยมากทุกคนครับ สุดยอดนะนี่คือเกาะกูด เราเดินมาจากเกาะกูดคาบาน่าตรงพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ทุกคนเห็นไหมฮะเดินมานิดเดียวก็จะเจอสะพานแบบนี้แล้วก็โขดหินสวยมากน้ำใสไม่อยากไปไหนแล้วล่ะถ้าอย่างนี้เพราะว่าจะไปหาดอื่นก็คงสวยแบบทำนองนี้เพียงแต่ว่าเราจะต้องไลฟ์สดไง ไลฟ์สดให้โลกรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วก็ ลบเมมอู้ตายแล้วปลานกแก้วทุกคนเห็นปลานกแก้วด้วยทุกคน สวยมากตัวใหญ่ก็มาทุกคน ว้ายสวยมากทุกคนจ๋า รสมากเลยทุกคนครับ สุดยอด เฮ้ยตรงนี้แหละทำให้เรารู้สึกว่า เลิศพิเศษฝูงปลาที่เนี่ย เยอะเป็นจริงๆเยอะมากจริงๆคงจะไม่มีที่อื่นเท่านี้แล้วนะทุกคนที่อื่นอาจจะอีกรูปแบบหนึ่งไม่ซ้ำใครดูสิสวยมากทุกคนจ๋า เป็นคลิปสั้นนะทุกคนนะเกาะกูดคาบานะใครมาเกาะกูดเมืองระกำหวานสุนัขหลังอานนะฮะพลอยแดงทับทิมสยามตราดหาดกะปิเกาะช้างดังมากเกาะช้างเกาะหมากเกาะกูดมาเสือดำโกมานอนที่นี่หาชุมพรเนี่ยฮะเอาชุมพรคาบาน่าก็ฉันชอบ ผิดเกาะกูดคาบาน่าทุกคนจะได้จำได้ไงเห็นไหมความเป็นคาบาน่าเนี่ยทำให้เราแบบปากไวฮะพูดเป็นชุมพรคาบาน่าเพราะเคยไปมาฮะตอนเด็กๆนานแล้วทุกคนแต่ที่นี่ธรรมชาติมากทุกคนดูสิ ว้ายทุกคนครับ โอ้สวยงามมากทุกคนนั่งเสือดำโกมาแล้วคุ้มมากนอนที่คมเกาะกูดคาบาน่ารถมาก ดูสิทุกคนปลาเยอะมากเลยถ้ามือถือตกไปฉันเสร็จเลยนะเนี่ย อ่ะเท่านี้ก่อนสำหรับคลิปสั้นๆนะทุกคนนะรถมากค่ะพระอาทิตย์ตกดินตรงข้ามกับเกาะกูดคาบาน่าแต่ขึ้นหลังเลยข้างหลังรีสอร์ทเลยทุกคนเนี่ย เราเดินมาชมชายหาดสวยๆอากาศเช้าๆตอน6 โมงกว่าๆเองทุกคนจ้ะ สวยมากทุกคน สุดยอดสุดยอดโอเคไม่ผิดหวังเลยจริงๆแต่ใครจะเป็นน้ำตกคลองเจ้าที่ร6เคยเสด็จประพาสนะก็ไปจากที่นี่อยู่ไม่กี่กิโลเช่ามอเตอร์ไซค์ไปได้นะฮะนี่คนมาตกปลาแต่เช้ามีนกนางอุ่งนางแอ่นด้วยทุกคนเกาะหมากจะอยู่ตรงกลางระหว่างเกาะช้างใช่ไหมเมื่อวานเขาแวะเกาะหมากด้วยเราได้ แวะเกาะหมาก ก็เลยได้มาเกาะช้างจะไกลที่สุดฮะ ใครจะไปเกาะขายหัวเราะก็สอบถามเอานะฮะมีเกาะอีกมากมายเกาะเหลายงเหลายาเกาะหวายประมาณนี้เกาะส่วนตัวก็มีนะฮะเกาะนางพญานะฮะก็จะมีอีกแบบหนึ่งเป็นหาดนางพญาอุ้ยตายแล้วสวยมากทุกคนจ้าโอเคเนาะบอกต่อสิ่งดีๆให้กันจ้ะทุกคนจ้าเลิศมากไป เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนช่องนี้นะฮะโพสต์ให้โลกรู้มันแบนเราอยู่เพราะว่าเราไป ลงเพลงลิขสิทธิ์โดยไม่รู้ตัวทุกคนจ๋า มันงอนเราอยู่แต่เราก็ต้องลงต่อไปนะจ๊ะ แล้วเจอกันนะฮะใครแวะเวียนมาที่ตราด นะอย่าลืมมาเกาะกูดคาบาน่า